อันนี้มันจะแปลกไหม ไม่นะ วันนี้ไม่ใส่อันนี้
ไม่ เดี๋ยวเสกให้
เดี๋ยวเสกให้
เสกให้
แต่ว่าวันนี้หนูว่าหนูจะไม่กินสับปะรด
อย่ามาใจร้าย ฉันเอาออกมาขนาดนี้แล้ว
อุ๊ยปฏิปฏิเสธสับปะรดดีกว่า
ยังไม่อยากกินอะไรเปรี้ยวๆอ่ะ
อย่าพึ่งเด้อวันนี้เพิ่งวันอังคารวันศุกร์ค่อยกินก็ได้
ไม่วันศุกร์ไม่ขายแล้วหมด
ทำไมอ่ะ
ก็มันมีแค่นี้ไง เอาไหม ใจร้าย
สองถ้วยของหนู
แล้วก็อะไรอันนี้ เอาอะไรคะ
เอาคุกกี้อันเค้ก
ไม่สับปะรดหรอ
ไม่เอาแล้ว วันนี้
ทำไมอ่ะ
วันนี้ยังไม่
สับปะรดทำผิดอะไร
ผิดตั้งแต่ทำให้เข้าห้องน้ำบ่อย
เพิ่มอะไรคะ
เอาข้าวโพดเงินเหรียญไปไหนวะ
ยี่สิบห้า
สองอัน
สี่สิบห้า ขอบคุณค่ะ
มีคนจองแล้วเหรอ
ใช่